วันนี้จะมาอธิบายเทคนิควิดพื้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Action Girl Tutorial ค่ะ tutorial วันนี้จะมาบอกเทคนิควิธีการวิดพื้นที่ถูกวิธีนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเคยถามเข้ามาว่า วิดพื้นไม่เป็นบ้าง เจ็บข้อมือบ้าง วิดแล้วเจ็บหลังบ้างทำไม วันนี้จะมาบอกค่ะ ก่อนอื่นไปดูวิธีการวิดพื้นกันค่ะ การวิดพื้นเป็นการเสริมสร้างแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แขนหัวไหล่หน้าอกนะคะ ฉะนั้นเวลาวิดพื้น เราก็ต้อง วิดให้ถูกวิธีด้วยถึงจะได้ส่วนตรงนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครวิดตรงพื้นแล้วไม่ไหวนะคะ อันดับแรกเลยวิดกับกำแพงก่อนนะคะ เราสามารถยืนพิงกำแพงได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขาอาจจะยกส้นเท้าขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ดันตัวเข้าหากำแพงประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่ง่ายมากเลย แล้วก็ถ้าใคร ทำได้แล้วนะคะ ก็ลองเพิ่มดูอย่างเช่น อาจจะแรกๆทำสัก20แล้วก็เพิ่มเป็น30 3เซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คือวิธีการแรกในการวิดพื้นนะคะ ไปดูวิธีการต่อไปกันค่ะ พอวิดกับกำแพงจนคล่องแล้วนะคะ เราก็ลองเปลี่ยนระดับนะคะ มาวิดกับ ที่ต่างระดับบ้าง อาจจะเป็นกล่องเป็นเตียงเป็นอะไรก็ได้ อาจจะสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ลองวางมือดูนะคะ วางขาแพลงก่อน เวลาแพลงนะคะ ห้ามก้นโด่ง ห้ามหลังแอ่น ถ้าเราหลังแอ่นอย่างนี้เราจะปวดหลัง ถ้าเราก้นโด่งอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ให้ดึงตัวตรงๆ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงวิดไม่ไหวแพลงก่อนแล้วคุกเข่าลงประมาณนี้นะคะ ในการวิดกับที่ต่างระดับเตียงหรือกล่องนะคะ ให้เราลองลงไปนอนเลย หน้าอกแตะแล้วดันขึ้น เราจะไม่อยู่แค่นี้นะคะ การวิดแค่นี้มันไม่ได้อะไรนะคะ มันก็จะ เหนื่อยเปล่าเนาะ เราพยายามลองลงให้สุดดู แล้วก็ขึ้นนะคะ เนี่ยนอนลงไปเลย แล้วก็ขึ้นนะคะ ดูข้างหน้านะ เอาตัวติดไปเลย หรือถ้าใครไม่ติดไม่ไหวก็อยู่ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ขึ้น แต่อย่างนี้ไม่เอาเขย่าตัวนะคะ ลงไปประมาณนี้แล้วก็ขึ้น พอได้แล้วก็เริ่มนอน นอนลงไปเลย แล้วก็ดันขึ้น นอน ดันขึ้น นะคะ พอเราเริ่มทำคล่องแล้ว เริ่มมีแรงแขนแล้วนะคะ ทีนี้ลองยกขาขึ้นอย่างนี้ดูนะคะ แล้วก็นอน แล้วก็ดันขึ้น นอน แล้วก็ดันขึ้น นะคะ วิธีการวิดพื้นที่ถูกวิธี เราจะ แทงศอกไปข้างหลัง นะคะ แต่ว่า มันไม่จำเป็นเสมอไปนะ เพราะว่าการวิดพื้นมันมีหลายรูปแบบนะ ว่าจะมีวิด3แบบก็คือแบบกางแขน แบบแขนอย่างนี้ แบบรูปหัวใจก็มีนะคะ แต่อันนี้วิธีการวางตรงนี้คือเป็นวิธีการที่แขนเสมอหัวไหล่ ฉะนั้นมันจะแทงศอกไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ จะไม่กางอย่างนี้นะนี่ผิดนะ ต้องไปอย่างนี้ นะคะ พอเราวิดกับกล่องได้แล้วนะคะเราก็ลองวิดพื้นปกติดูนะคะก็เอากล่องออกเลยนะคะวิดปกติก็คือ วางมือถ้าเราจะวิดแบบธรรมดานะทั่วไปเขาก็จะวางมือเสมอหัวไหล่ นะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็แพงก่อนอย่าลืมนะหลังไม่แอนก้นไม่โด่งนะคะตัวตรงๆผู้หญิงไม่ไหวแพงเสร็จปุ๊บวางเข่านะคะแล้วก็ลองลงสักครึ่งหนึ่ง พอได้แล้วลงสุดนอนเลยนอนลงไปเลยแล้วก็ผลักขึ้นมานะคะนอนลงไปเลยผลักขึ้นมา หรือ ดึงตัวขึ้นละนอนผลัก นอนผลักนะคะ พอเริ่มได้แล้วทีนี้ไม่ต้องนอนติดแล้วนะห่างประมาณนี้นะคะแต่ก็ผลักขึ้นเลยทีนี้หน้าเราจะไม่ก้มบางคนวิดผิดชอบก้มหน้าวิดอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะให้มอง45องศาตรงไปข้างหน้างั้นอย่างนี้นะมองตรงไปข้างหน้าแล้วก็ลงขึ้นประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการวิดพื้นที่ถูกต้องนะคะทีนี้วิธีการวิดที่มันบอกมี3ระดับคือยังไง วิดแบบ แขนกว้าง นะคะก็คือแขนกว้างประมาณนี้เลยนะแล้วก็ลงอย่างนี้ นะคะประมาณนี้อันนี้แขนกว้าง แขนเท่าหัวไหล่ก็วิธีการทั่วไปที่คนวิดกันประมาณนี้ นะคะ สุดท้ายยากสุดคือสามเหลี่ยมหรือหัวใจคว่ำนะคะก็เอามือชนไว้อย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็ลงลักษณะนี้ ประมาณนี้ นะคะ เห็นไหมว่ามีวิธีการวิดพื้นอยู่ ของวานมี3แบบนะคะคนอื่นก็อาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้นะและนอกจากการวิดพื้นก็ยังมีการเล่นท่าอื่นๆอีกเพื่อให้แขนแข็งแรงนะคะพอแข็งแรงแล้วเราก็มาวิดพื้นต่อได้เพราะว่าหลายๆคนวิดพื้นไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่มีแรงแขนนะแล้วก็ไม่เกร็งลำตัวด้วยนะคะฉะนั้นสำคัญมากก็คือการเกร็งลำตัวช่วยนะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะแล้วก็จะวิดพื้นได้เองค่ะและนี่ก็คือวิธีการวิดพื้นในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิคการวิดพื้นในวันนี้ วันก็หวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะคะก็ลองฝึกดูนะถ้าทำแบบวิดเลยไม่ได้ก็ค่อยๆไต่ระดับไปจากกำแพงมากล่องนะคะแล้วค่อยๆมาพื้นแต่ก็วางเข่าก่อนได้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสงสัยอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกมาได้เสมอเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของวานก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้วานนะคะกด subscribe ไว้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปในคราวหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากติดตามผลงานของ Wanwan Studio และ Believe Martial Arts Academy ผ่านช่องทาง Facebook หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ